สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะฝนอยู่ที่สถานีวิทยุนะคะ หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้า นะคะ ที่นครนายกนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังรอถ่ายรายการกันอยู่นะคะ นี่คือนะคะโปรเคนกำลังเซตกล้องอยู่นะคะ แล้วก็เซตแสงนะ แล้วก็พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบพนามานิดนึงค่ะพี่เจี๊ยบอ่าแม่เจี๊ยบของเรานะคะ รอออกรายการอยู่นะคะ แม่เจี๊ยบออกไปแล้วรอบนึงสองรอบหรือเปล่าคะแม่
ออกรายการหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย
หลายชั่วโมงไปแล้วผ่านไปแล้วนะคะ เพิ่งได้ทานข้าวนะคะ อันนี้เป็นข้างในบรรยากาศการจัดรายการนะคะ พี่หน่อยก็เข้าไปคุยกับพีเจเสมาน่ารักนะคะ นี่นี่นี่วันนี้นะคะครูฝนเรนนี่แล้วก็โปรเคนจิรเดชนะคะ แล้วก็มีพี่เจี๊ยบปณิตา แล้วก็พี่หน่อยธนพัฒน์นะ เรามาเยี่ยมเยียนรายการรวมพลรวมพลคนสู้ชีวิตที่จังหวัดนครนายกนะคะ ที่คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะ ตอนนี้ฝนอยู่กับพี่ดีเจเสมาน่ารักนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่เสมามากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสนะคะ เรามาสัมภาษณ์นะ
เออ
แล้วก็มาแบบมาออกรายการในวันนี้นะคะ
เอ่อท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมที่เอ่อเคารพครับ แล้วก็ในขณะนี้ครับเอ่อท่านผู้ชมที่เคารพครับ ท่านกำลังอยู่ในรายการรวมพลคนสู้ชีวิตฮะและใน โลกโซเชียลเน็ตเวิร์กฮะซึ่ง ในขณะนี้ ครูฝนเรนนี่แล้วก็น้องโปรเคนฮะโปรเคนซึ่ง ได้ไปพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเจ๊ติ๋มคาแคร์ก็ดีไก่ย่างก็ตามจะเป็นร้านอาหารบัวก็ดีที่ไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็อยากจะเรียนให้กับแฟนๆที่น่ารักได้รับทราบว่า ทั้งครูฝนเรนนี่แล้วก็น้องโปรเคนนั้นเขา ทำการตลาดนะครับของแอปพลิเคชันมูมอ มูมอ <laughs> นะฮะสักนิดหนึ่งนะฮะ ในวันนี้เดี๋ยวยังไงวันนี้น้อง ครูฝนเรนนี่นะฮะก็ได้มานั่ง คู่คู่กับผมเสมาน่ารักฮะก็อยากจะให้น้องๆได้ได้สวัสดีทักทายกับแฟนๆครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะอ่า เป็นแฟนของรายการรวมพลคนสู้ชีวิตนะคะ
แฟน ฮะฮะน้อง
ที่จังหวัดนครนายกนะคะ
น้องเคนน้องเคน
ครับสวัสดีครับโลเคนนะครับ
อ๋อ
ขอสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับในรายการรวมพลคนสู้ชีวิตครับผม
ฮะ เป็นยังไงบ้างมานครนายกวันนี้บรรยากาศเล่าให้ฟังหน่อยสิเป็นยังไงบ้าง
คืออากาศที่นี่อากาศดีไม่ร้อนแล้วก็ผู้คนไม่พลุกพล่านนะคะเป็นเมืองเงียบสงบแล้วก็น่ารักมากๆ
ฮะ อืม น่ารักนะฮะอยากจะให้ครูฝนเนี่ยได้ได้เรียนให้กับแฟนๆที่รับฟังอยู่ทางบ้านแล้วก็ชมอยู่ทางโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยได้ได้รับทราบว่า
ครับผม
มูมอนั้นน่ะเป็นแอปพลิเคชันเป็นมาอย่างไร แล้วก็มารับใช้กับผู้ประกอบการอย่างไรแบบไหนจะมีการเสียค่าโฆษณาไม่ทำแล้วเป็นอย่างไร ตรงจุดนี้ให้ครูฝนแล้วก็โปรเคนนั้นได้ได้พูดคุยกับแฟนๆเชิญได้เลย
ครับ ครับ
เออเอา
แอปมูมัวเนี่ยครับจะมาช่วยในเรื่องของผู้ผู้ประกอบการ
อืม
ในเรื่องของการแบบว่าปัจจุบันนะครับด้วยสถานการณ์โควิดเนาะ
อืมอืม
อ่า มันทำให้บางครั้งเนี่ยเกิดการจับจ่ายซื้อของนอกบ้านน้อยลง
ครับ
นะครับผมหรือว่าจะเป็นส่วนของแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับเรื่องของการสั่งอาหารส่งอาหารเนี่ย
อืม อืม
เขามีค่าบริการที่ค่อนข้างจะแพงอะเอาง่ายๆเลยอย่างนี้นะครับ
ฮะฮะ อ่าฮะฮะ
ทำให้กลายเป็นว่าอาหารหรือว่าสินค้าของผู้ประกอบการนะครับ
ครับ
อาจจะต้องลดปริมาณลงหรือเพิ่มราคาขึ้นถ้าเกิดว่าสั่งผ่านแอป
ฮะ อืม
นะครับซึ่งมุมมองเราเห็นเล็งเห็นตรงนี้ว่ามันมันก็ทำให้ผู้ประกอบผู้ประกอบการเนี่ย
ฮะฮะ
นะครับ
ครับ
ลำบากในเรื่องของราคา
ครับ
นะครับผมแต่ผู้ประกอบการก็อยากจะให้ผู้ใช้เนี่ยได้รับสินค้าหรือว่าบริการเหมือนเดิม
อืม อืม อืมอืม
นะครับไม่เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นตรงนี้มุมมองเลยมาช่วยในเรื่องของการทำโฆษณาให้
ฮะฮะ ฮะ
ซึ่งการโฆษณาของเราคือง่ายๆเลยครับ
อืม
แอปพลิเคชันมูมอนะครับหรือว่าเพจของทีมเราของมูมอเนี่ยครับ
อืม ฮะฮะ
จะช่วยโปรโมทร้านให้คนทั่วไปได้รู้จักกัน
ใช่
ว่าร้านมีดีอย่างไรนะครับน่าทานอะไรยังไงบรรยากาศเป็นอย่างไร
ฮะ อืมอืม
และทางร้านเนี่ยถ้าเกิดสนใจในตรงนี้ครับสามารถนำร้านตัวเองครับหรือสินค้าของตัวเองเนี่ยเข้ามาอยู่ในแอปมูมอได้เลย
อืม ครับ
เราโปรโมทให้ฟรี
ครับ
ครับผม
แอปพลิเคชันของเรานะคะ เป็นแอปพลิเคชันห้างสรรพสินค้าออนไลน์นะคะ ซึ่งจะมีทั้งสินค้าและก็บริการสำหรับผู้ประกอบการนะคะ ที่เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะหรือเจ้าของร้านค้าบริการต่างๆนะคะ
ฮะ อืมอืม
สามารถนะคะนำร้านค้าหรือบริการเข้ามาโฆษณาฟรีในแอปพลิเคชันของเราด้วยนะคะ หรือเจ้าของแบรนด์ที่เป็นเจ้าของสินค้านะคะ
อืม
ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของอ่าผลิตภัณฑ์เช่นแบรนด์อาหารเสริมอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
อย่างเช่นแบรนด์ ดับเบิลยู ดี นะคะ ก็สามารถนำมาโฆษณาฟรีในแอปพลิเคชันของเราได้เช่นกันค่ะ
ฮะ ได้ฮะได้นะฮะแล้วก็น้องโปรเคน
ครับ
เอ่อต้องต้องบอกด้วยว่าอันนี้อ๋อคือเป็นตัวอย่างให้เฉยใช่ไหม
เป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่าง
อ๋อตัวอย่างให้
เฉยๆครับ
นะคะอ่านะคะ
เฉย
จริงๆมีสินค้ามากมายครับ
มีหลากหลายมากๆ
อืม
ใช่
เลยนะคะ สินค้าที่อยู่ในแอปพลิเคชันเรามากกว่าหมื่นรายการนะ
อืม
ถูก
ฮะ
คะ
ต้องครับแล้วก็กำลังจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ฮะ แล้วแล้วมีตอนนี้มีสมาชิกติดตามอยู่ประมาณเท่าไหร่
ปี ประมาณประมาณนะครับ
ฮะประมาณคร่าวๆ
ประมาณสามแสนกว่าๆแล้วครับ
สามแสนกว่าคนแล้วนะคะ
สามแสนกว่าคนเหรอฮะ
ที่เปิดแอปพลิเคชันและใช้เป็น user ครับผม
สามแสนกว่าแล้ว
อ่าใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วยิ่งไปกว่านั้นครับนอกจากที่จะให้คนนครนายกเนาะได้รู้จักร้านค้าและสินค้าของท่าน
อืม ฮะ
นครนายกเนี่ยเนื่องจากเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยนะครับก็คนจะมีคนมาเที่ยวตามเอ่อเขื่อนบ้างหรือว่าน้ำตกบ้างอะไรใช่ไหมครับ
ครับ ฮะฮะ
อันนี้คือที่เขารู้จักกันเนาะ
ครับ
ใครผ่านไปผ่านมาครับถ้าเกิดว่าพูดถึงแอปมูมอของเราก่อนนะครับ
อ่า
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาจะเป็นคนกรุงเทพหรือต่างจังหวัดที่ไหนก็ตามเมื่อมาเที่ยวนครนายก
ฮะ ฮะ ฮะ
ใครก็ตามที่มีแอปมูมอครับเขาสามารถ
ฮะ
search ได้เลยว่า
อืม
ร้านไหนร่วมกับแอปมูมอบ้าง
อืม
แล้วเขาเนี่ยเมื่อ search เจอร้านของท่านนะครับเขาจะเลือกร้านท่านก่อนเพราะว่าเหตุผลคือทางผู้ใช้แอปพลิเคชันมูมอครับนอกจากได้ทานอาหารอร่อย
อืม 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 ฮะ
ของร้านค้าในท้องถิ่นแล้ว
ครับ ฮะฮะ
ยังจะได้ในส่วนของแต้ม
ฮะ
สะสมเป็นสิทธิประโยชน์มากมายครับผมประมาณ
ฮะ อ่า ส่งความคิดถึงมาก่อนเธอ นะให้กับครูฝนเรนนี่มอบให้กับแฟนเพลงเลยเนาะ
ครับ
แล้วแฟนเพลงสามารถที่จะโทรคุยกับครูฝนได้นะฮะแล้วก็โปรเคนได้ฮะทั้งครูฝนนี่ก็เป็นครูครูสาวแสนสวยแล้วโปรเคนก็เป็นหนุ่มสุดหล่อน่ารักฮะทั้งคู่เลยฮะแต่เราเสียแก่แล้วฮะนะเขาเรียกว่ารุ่นแรกแรกแย้มแย้มฝาโลงลูก <laughs> นี่ละท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ครับ
นะฮะผมเองในฐานะที่ทำสื่ออยู่จังหวัดนครนายกเนี่ยก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กฮะแล้วก็เพื่อนนักเพลงที่ฟังอยู่ทางบ้านก็ดีฮะหรือเจ้าของผู้ประกอบกิจการนะฮะร้านค้าเล็กร้านค้าใหญ่ได้หมดนะ
ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดครับผม
ข้างคงข้างทางเราไม่เลือก
สตรีทฟู้ดได้หมดเลย
อืมได้หมด
ตามตลาดนัดก็ได้ครับ
นะคะ อ่าใช่ร้านรถเข็นอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ
ได้หมดเลย ได้หมดเลยนะโอ
ใช่ ร้าน้ไหนลงคนละครึ่งได้ก็ลงมูมอได้ครับ
ได้หมดเลยฮะ
ใช่
ใช่ครับโอ้
โอ้ดีฝนสาวสวย
<chuckles>
นะแล้วก็โปรเคนหนุ่มหล่อ
ครับ
ทั้งสองท่านแต่วันนี้มีหนุ่มแก่คือเสมารักษ์มานั่งร่วมด้วยนะ
<chuckles>
ยังไงก็ให้คนแก่บ้างเนาะ <laughs> ครูฝนมีอะไรที่จะพูดคุยกับแฟนๆในโลกโซเชียลหรือท่านที่ฟังอยู่ทางบ้านเชิญได้เลยนะครูฝนอ่ะเชิญ
ค่ะก็ของเรานะคะเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นแอปพลิเคชันห้างสรรพสินค้าออนไลน์นะคะเปิดรับทั้งผู้ประกอบการนะคะที่เป็นเจ้าของสินค้าแล้วก็เป็น
ฮะ
ครับผม
เจ้าของร้านค้าบริการเข้ามาร่วมแอปพลิเคชันเรานะ
ครับ
อืม
และเรายังเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นของเจ้าของของแอปพลิเคชันเราเป็นคนไทย
ฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ฮะ
คือคุณบุญชัยลิ่มอติบูลนะคะเพราะฉะนั้นนะคะให้ไว้ใจได้เลยว่าเป็นของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมใช่
เลยนะคะแล้วก็ แอปพลิเคชันจดทะเบียนถูกกฎหมายนะคะมีสคบคุ้มครองด้วยนะคะ
ถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้เป็นขายตรงหรือแชร์ลูกโซ่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ฮะ
แอปพลิเคชันเปิดมาเพื่อช่วยเหลือคนไทยและผู้ประกอบการโดยเฉพาะนะคะ
ครับ
เลยอยากจะขออ่าเชิญชวนทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือคนที่ต้องการหารายได้ ต้องการเปลี่ยนรายจ่ายไปเป็นรายได้ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเราได้เลยนะคะ
ครับ
ฮะอืม
ก็ถ้าสนใจก็คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อมาทางคลื่น หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้า หรือว่าดีเจเสมาก็ได้นะครับผม
ฮะ
แล้วทางเราเนี่ยจะ จะได้มาช่วย ในเรื่องของการว่า มีแอปแล้วทำยังไงถึงจะมีรายได้
อืม
นะครับผม ไม่ใช่ว่าโหลดมาปุ๊บ แล้วมันจะมีรายได้เลยเนาะ ทุกอย่างมันต้องมีการ
ใช่ มีขั้นมีตอน
ถูกต้องครับผม
อืมนะฮะ
นะ แต่ว่าแอปตัวนี้ก็คือเป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์นั่นแหละเพียงแต่ว่าไม่ได้มีแค่สินค้า
ครับ อืม
มีร้านค้าบริการอะไรก็ตามที่เราทุกท่านนะครับ ต้องจ่ายเพื่อกินต้องใช้หรือ
อืม ฮะ
อะไรต่างๆนะครับ
ครับ
อยู่ในแอปมูมอหมดเลย
ครับ
นะครับผม ไม่รู้ว่าต่อเดือนจ่ายเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนมาจ่ายผ่านมูมอมีรายได้ครับ
ฮะ ครับ
อ่า ครับผม
ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่คือ เอ่อเป็นเสียงจากเอ่อน้องโปรเคนแล้วก็ครูฝนเรนนี่นะฮะเธอทั้งสองได้มาชี้แจงแอปพลิเคชันเอ่อมูมอให้กับแฟนๆได้รับฟังโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วท่านผู้ฟังครับนะฮะเราก็ต้องไปตามยุคตามสมัย
ครับผม
แม้กระทั่งผมเองก็ยังต้องมาเอ่อไลฟ์สดนะฮะ
ก็อยากจะฝากไปถึงนะคะแฟน
ฮะ
แฟนๆนะคะชมรมคนฮักนครนายกนะคะหรือว่าแฟนๆของรวมพลคนสู้ชีวิตนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะโพสต์นี้ออกไปนะคะ
ฮะ ฮะฮะ ฮะ ครับ ฮะ
ให้ถึงเพราะว่าการที่เราแชร์ออกไปเหมือนว่าเป็นการเป็นการทำบุญเป็นการช่วยเหลือเพราะว่าบางครั้งอ่ะเขาอาจจะรอการช่วยเหลือจากเราอยู่แชร์ออกไปก็เท่ากับว่าได้บุญนะคะ
อืม ฮะฮะ ฮะอืม
ถูกต้องครับ
ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ
อ๋อใช่ใช่ยิ่งให้ยิ่งได้อันนี้คือเรื่องจริงนะ
ครับ
เอ่อครูฝนพูดถูกนะมนุษย์เราเนี่ยเอ่อก่อนที่เราเราเราจะรับเขาเราต้องเป็นผู้ให้ก่อนนะให้ความรักให้ความเมตตาให้ความรู้นะถือตรงนี้มันเป็นกุศลฮะกุศลอันสูงสุดเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ฟังแฟนเพลงพี่น้องที่รักและเคารพครับ เหมือนเอ่อผมเสมาน่ารักเนี่ยมามานั่งทำรายการขับเคลื่อนอยู่ตรงจุดเนี้ยนะฮะก็มาหยิบยื่นความสุขตรงนี้เป็นเพื่อนแฟนๆบางคนเหงาบางคนว้าเหวบางคนมีปัญหาเอ๊ะฟังเสมาน่ารักพูดฟังครูฝนคุยฟังน้องโปรเคนได้มาช่วยกันนะได้เห็นภาพทางโลกโซเชียลออกไปนะฮะเออมันก็ดูแล้วมีสีสันมีบรรยากาศนะเพราะใบหน้าแต่ละคนนั้นที่ออกไปนะสู่โลกโซเชียลเนี่ยไม่เหมือนกันนะ มันเป็น character ของคนที่ดูแล้วเกิดความสุขนะฮะดูแล้วอยากจะติดตาม คนพูดอีสานเลยได้เลยเอาให้เลยผมพูดภาคกลางไง
อ๋อสสวัสดีแฟนๆนะคะนครนายกค่ะ
อ๋อ
มื้อนี้นะคะครูฝนเรนนี่นะคะกับพี่ดีเจเซมาน่ารักนะคะ
อ๋อ นี่
โอ้ตายแล้วโจทย์หนัก
แล้วก็โปรเคนนะคะที่จะมาแบบว่าอ่ามาให้ความสุขมามอบบทเพลงเพราะๆให้พี่น้องชาวนครนายกฟังด้วยค่ะ
อ่าอ่า อืม ฮะเนี่ยแล้วเราเราเราคนใต้ภาคใต้
ครับ
อ่ะภาคใต้ภาคใต้
เอาเลยเลยพูดเลยพูดเลยเอาเลยเต็มที่
โอเค โอเคหวัดดีครับผมนะครับผมผมโปรเคนนะครับวันนี้มากับครูฝนแล้วก็ดีเจเซมานะครับมาเปิดเพลงให้พี่น้องชาวนครนายกนะครับได้ฟังกันได้สำลัน
อืม
ใจกันครับผม
ได้
ฝากเลยครับผมโอเค
โอ้นี่แหละ เนี่ยถ้าถ้าหนูนะครูฝนนะฮะครูฝนจัดรายการเนี่ยใช้อีสานภาษาอีสานเนี่ยสุดยอดฮะ
ครับ
เพราะว่าภาษาอีสานนั้นเอ่อคือถ้าเรามาจัดเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยฮะ
อืม
นะฮะส่วนโปรเคนก็เป็นภาษาภาคใต้
ครับ
เอ่ออย่างเสมารักษ์ก็เอกลักษณ์เอ่อหนุ่มรูปหล่อตุ้ยนุ้ยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออครูฝนก็ก็หน้าหวานนะฮะหน้าหวานนะหน้าหวานนะส่วนเอ่อน้องโปรเคนก็เอ่อคล้ายๆว่าเขาเรียกอะไร ถ้าเป็นเอ่อ วัยรุ่นวัยรุ่นเขาเรียกว่า เขาเรียก กำลังแต่งหน้าหนุ่มอะไรเงี้ยนะ <laughs>
โอ้โห
เออ
แต่งมาแต่งมาหลายปีแล้ว
เราเรา เรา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 คุยกันแบบแบบแบบธรรมชาตินะ
ครับผมได้ครับ
ธรรมชาติฮะนะยังไงก็ขอฝากเอ่อน้องทั้งสองคนด้วย เพราะว่าเธอทั้งสองเนี่ยคงได้มีโอกาสเอ่อมามาจัดทำรายการแล้วก็คงจะมีผังนะฮะเดี๋ยวเพราะเรามาเริ่มเอ่อเริ่มขับเคลื่อนเอ่อขับเคลื่อนช่วยกัน
ครับ
นะตรงจุดนี้ครับท่านผู้ฟังฮะ